อันเอง
ครับพี่
วันนี้นะพี่เปิดร้านวันแรกนะ
ครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะ
ได้เลยพี่
เข้าใจว่าเดี๋ยววันนี้โอ้โหจัดโปรให้จำๆเลย
เฮ้ยมีโปรพิเศษเยอะเลยเหรอ
โปรพิเศษเลย
ถ้างั้นผมขอโปเกมอนที่หนึ่ง
โปเกมอน จัดให้เลยเดี๋ยวจะเติมปิกาจูไปช็อตแม่งด้วยเวน
<laughs>
บ้าวะเนี่ย
หยอกหยอก
เซตอาหารสิปะโท อยากได้เซตไหน
มีอะไรบ้างอะพี่
ไปดูเลยเนี่ย
เซตหมู
เซตหมู
เซตเนื้อ
เซตเนื้อ
เซตปลา
เซตปลา
งั้นเอาเซตหย่อมาที่หนึ่ง
เซตหยอ มึงบ้าวะเนี่ยอ๋อมึงซาเวียกูเหรอเดี๋ยวลากแม่งไปหลังบล็อกช้อนหน้าแกงแม่งเลย เซตหมูเซตเนื้อเซตไก่เซตกุ้งดิ
หยอกหยอกพี่อยากให้พี่อารมณ์ดี
ได้เดี๋ยวยังไงมาอุดหนุนแล้วกัน
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปรีบทำความสะอาดร้านก่อน
พี่จะทำความสะอาดทั้งทีต้องมีเครื่องดูดฝุ่น Turbo Starwell ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป่าลม ดูดไล่ฝุ่น แถมทำความสะอาดได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพรม โซฟา ผ้าม่าน รวมไปถึงรถยนต์ด้วยนะคะพี่
นี่นะพี่แถมให้แรงดูดมากถึง 1,800 มิลลิบาร์ถังเก็บฝุ่นนะครับบรรจุได้ถึง 15 ลิตรสายไฟนี่ก็ยาวถึง 6 เมตรนะครับหมุนได้ 360 องศาเลยครับจะลากไปทำความสะอาดที่ไหนก็ได้สบายมากด้วยครับ
ใช่ค่ะพี่ หรูดีถูกทน ทุกคนใช้ Starwell มาค่ะ เดี๋ยวหนูทดลองใช้ให้พี่ดู
นี่
นี
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
่
เป็นไง
เฉียบขาดมากเลยเมื่อกี้ฟังมาแล้วนะฟังก์ชันเยอะมากเลยนะเนี่ยครบขนาดนี้นะเดี๋ยวเวลาตอนพี่เลิกขายของเนี่ยจัดมาให้พี่หนึ่งเครื่องเลย
ได้เลยค่ะ
ใจว่า
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปจัดร้านรอรับลูกค้าก่อน
เดี๋ยวจัด
เดี๋ยวทีลูกค้าเยอะพี่เสิร์ฟไม่ทัน
ได้จะเอาอะไรบอกเลยนะพี่
ตั้งโต๊ะไหนก็ได้ครับยังไม่มี
สวัสดีครับ
จองตัวพี่เดี๋ยวไปตามเพื่อนก่อน
โต๊ะนี้นะ
แม่งไม่น่าพร้อมอยู่คนเดียวเลยมาเฮ้ยเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีเฮียสวัสดีครับเฮียเดี๋ยวบอกมาเปิดใหม่ดีกว่าร้านเนี้ย
บ
นี่ผมมาเล่นแบ็คให้โตโน่ร้านข้างเดี๋ยวมาแวะกินนี่ก่อน
อ๋อเป็นนักดนตรีเหรอครับ
ใช่เป็นนักดนตรีฮะนี่มือชิงมือชาผมมือตะโพน
โตโน่หรือไม่ใช่ดนตรีไทย
โตมอน
อ๋ออุ้ยมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
โอ้เชิญสาวๆเลยครับ
โอ้ยจริงอะท่านย่าไม่ให้ออกจากบ้านนะเนี่ยนี่แอบออกมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้ยน้องๆทั้งสองคนนี่น่ารักแถมกตัญญูด้วยนะ
ทำไมอะคะ
อุตส่าห์พายายออกมานอกบ้านกินอาหารน่ะ
ยายแม่มึงสิ
เพื่อนค่ะ
เฮีย เฮ้ยร้านเฮียคาบาเร่โชว์กี่โมงอะ
แหมพี่ปากกันอย่างเงี้ยไม่ได้เจอของดีหรอกชาติเนี้ย
เคยแต่งหน้าแบบนี้ไปโคราชป่ะ
ไม่คุยด้วยแล้วไม่น่ารักเลยพี่
ตกลงเป็นเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกัน
อย่ามาอำเพื่อนหนูพี่ดูสิโหหน้าเหี่ยวมันร้อยล้นเลยอ่ะ
มึงอย่าว่าเพื่อนกู
ทำไมวะ
เนี่ยเพื่อนแม่เลยนะมึง
แม่มึงสิ นี่อะไรเนี่ย
มาด้วยกัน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 
นี่พวกเราเวลาออกมาเที่ยวอย่างเงี้ยจะแต่งตัวแบบนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
หน้าตาออกมามันแต่งบ้างที่ดูดิมากันจืดเป็นหม้อต้มตดเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่จ้ากูอ่ะแต่งแล้วแต่มึงอ่ะแต่งเยอะไปค่ะ
จริงปากล่างทามั่ง
น้องเพื่อนน้องเขากินน้ำมันเบนซินป่ะ
อะไรอ่ะพี่ว่าหนูตัวอะไรเนี่ย
นี่เขม่าเต็มจมูกเลยอะไร
ไม่ใช่
10 ล้อ
กินน้ำมันเบนซิน
น่ารักอะสั่งของกินดีกว่า
ได้เดี๋ยวเอาเมนูมา
ขอเมนูหน่อยค่ะ
วันนี้เปิดวันแรกก็เป็นแบบว่าเซตพิเศษกันแล้วกันนะครับอยากได้รับเซตไหน
มีจิ้มกินด้วย
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มอย่ารีบอ่านสิครับ
เฮ้ยสั่งอยากกินอะไรอ่ะสั่งกินเร็ว
เฮียคะเดี๋ยวหนูขอเป็นเซตซีฟู้ดดีกว่าค่ะเฮีย
สั่งมาเลยครับมีอะไรบ้างครับ
เอาเป็นกุ้งหอยปูแต่ถ้าไม่มีหนูขอยกเป็นน้ำเต้าแล้วกันค่ะ โอเคค่ะเฮีย
มีใครจะโยกไปไหนไหมครับเพราะเจ้าจะเปิดแล้วนะอีสัตว์ กูไม่ใช่บ่อนน้ำเต้าปูปลา
ล้อเล่นค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเตะเพื่อนแม่งเลย
เฮีย
คิ้วมึงกวนส้นตีนกูหลายครั้งแล้ว
ใจเย็นค่ะเฮียอีกไม่กี่ปีเขาก็ตายแล้วค่ะเฮียใจเย็นนะคะเอาเป็นว่าเอาเป็นเซตใหญ่สุดเอาเป็น
หมูไก่กุ้งปลาอะไรก็ได้หมด
เอาซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดได้เลยหนูเอาอะไร
หนูเอาตามเพื่อนเลย
อ่ะกินกันด้วยกัน
กินด้วยกัน
เอา
หนูเอาอะไรก็ได้ที่สดๆไม่ต้องย่างมีไหมคะ
สดๆไม่ย่างตอนนี้ก็มีจิ้งจกกับตุ๊กแกจะแดกไหม
เอามาเอาจิ้งจกค่ะ
กูพูดมาช็อต บ้าปะเนี่ยตกลงเอาอะไรพิเศษไหม
มันไม่เอาพิเศษค่ะ
ไม่เอานะ
เอาแค่นี้ละค่ะเฮีย
โอเคโอเค
ขอด่วนๆนะคะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เฮ้ย ไปกินตีน้อยดีกว่ามีเครื่องเดินเสิร์ฟด้วย
นี่ที่นี่พี่เขาบอกที่นี่อร่อย
ไหนดูดิ เฮ้ยโอ้ยน้ำซุปเยอะเลยน้ำซุปเยอะเลยอ่ะเฮ้ยน้ำซุปข้นใส
คนขอนแก่นครับ
น้ำซุปมันมีหลายอย่าง ข้นใส
คนขอนแก่นครับ
อธิบายไม่เข้าใจอ่ะ
สัตว์มุกหน้าอายไม่น่าย้ำ ทีเดียวพอแล้ว
รักเตรียมกันด้วย
น้ำข้นหรือน้ำใส
เอางี้น้ำซุปน้ำซุป
สมหน้าแม่งน้ำซุปไปเลย
แสดงว่าใจหิวได้รีบสั่งเนี่ยคุณไงเอาอะไรฮะกินนะอะไรฮะ
เอางี้เดี๋ยวผมเอาเซตหมู
เซตหมู
แล้วน้องผม
เอา
เซตเนื้อเนาะ
เซตเนื้อ
เซตเนื้อ
แล้วคุณเซตอะไรครับ
อะไรฮะ
เซตอะไรครับ
เซตหยอครับผม
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วจริงเหรอไอหนึ่งเล่นไปแล้ว
ผมขอเป็นเซตกุ้งครับผม
เซตกุ้ง
ครับผม
โอเคนะ
พี่เอาแล้วก็เอาเป็น
ซุป
อย่างละครึ่งนะเอาแบบชาบูครึ่งหนึ่งเอาแบบเผ็ดๆเอาเป็นน้ำซุปหมาในมาครึ่งหนึ่ง
หมาล่า
ก็หมาล่าแหละใส่ข้างในนั่นแหละผมพูดผิด
ซุป ข้นใส
คนขอนแก่น
บอกกันครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แจ๊คเลย ไอ้ทางนู้นไม่มีอะไรก็เอาอะไรมาให้แดกแต่คราวนี้นั่งเศร้าจนหม้อจะพังแล้วค่ะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวยกมาให้ ข้นใส เอาไปแต่วาง โอเคเดี๋ยวเอาอะไรเพิ่มก็ยกธงแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะเฮีย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว พี่ไม่ต้มก่อนแล้วไปลวกไปจิ้มอะไรไง
ไม่เอาค่ะเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
มันยังดิบอยู่ โอ้โหเดี๋ยวโอ้โห พี่ไม่รอให้น้ำมาเดือดก่อนนะ
ฟังกูนะถ้าเกิดไม่จำเป็นนะกูจะไม่มากับพวกมึงอีก
กินเลย
กินเลยนะพี่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย คนใสคนใส
คนขอนแก่น
อันนี้น้ำข้นฝั่งนี้อันนี้ฝั่งนี้น้ำใส
เฮีย
ครับ
เอาไฟมาเพิ่มเตาหน่อยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อ่ะ
เอาได้ โอ้ย
เดี๋ยวเขาหลัวโอน่าป่ะน่ะ
เอาเพื่อเป็นการเพิ่มบรรยากาศนะฮะในการรับประทานนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังเลยนะฮะให้กับลูกค้ามีอรรถรสในการรับประทานอาหารนะครับ
วันยันคำรอคอย
มึงใจเย็น
ๆทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
เฮีย เพลงมันเศร้าไปอ่ะเฮีย
ฮะ
เพลงมันเศร้าไปมีปมเรื่องเมียป่ะเฮียเนี่ย
ทำไมอะฮะ
จากหมูสดเนี่ยเฮียดูดิเป็นหมูซึมแล้วเนี่ย ให้มันคึกคักหน่อยดิครับเฮีย
โทษเดี๋ยวปิดก่อน
โอ้ยตา โอ้ยแจ๊คกินนี่
อุ้ยอันนั้นกินไม่ได้แล้วอย่าไปทิ้งในนั้นนะฮะเดี๋ยวถาดใส่ เดี๋ยวเปลี่ยนมาให้ใหม่นะฮะ
เฮียจานมายังจานมายังเฮีย
จานเหรอเฮ้ย
ไว้หน่อยเพื่อนผมอยากกินแล้วเฮีย
ได้
วัยรุ่นใจร้อนเลยเฮีย
นี่นะฮะจานนี้จานนี้
โอเค
ครับผม ครับผม นี่ทำอะไรฮะจะปลูกเห็ดเหรอจะปลูกเห็ดเหรอเนี่ย จะปลูกเห็ดเหรอ
เฮียใจเย็น
ค่ะค่ะหนูจะบูชาศิวลึง
รู้จะบูชา
เดี๋ยวผมเอามาให้นะฮะน้ำซุปเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้นะครับพี่
เพลงมันไม่ได้อะ
เอาเพลงแบบไหนดีครับ
ร็อกร็อก
ร็อกร็อก
ครับ
จัดไปครับเพลงร็อกครับจัดให้ลูกค้าครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ทำไม
ห้ามเอายาบ้า
ชาวล็อก
เสียงดังมากเลยค่ะเฮีย
เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
เฮีย
เอามาเฮียมัน
เพลงมันหนวกหูมันล็อกไปอะค่ะ
เอาแล้วเอาแบบไหน
หมอลำได้ไหมคะ
หมอลำก็ได้ค่ะเพื่อนหนูเต้นได้
ไม่ห้ามค่ะเสน่ห์ค่ะชอบค่ะ
เอาชอบเพลงนี้
ใช่ค่ะ
จัดให้เลยครับมาเลยครับปั๊บ
ไป ไปไป
โอ้แล้วแต่งตัวมาอย่างล็อกเลยอ่ะ
ไม่ได้
ไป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 
มึงแบบไปนู่นเลย
ไปมึงไป
ตัวตุ่น ตัวตุ่น ตัวตุ่น
เฮ้ย เฮีย ใครปล่อยตัวตุ่นมาเต้นเนี่ย
ครับเดี๋ยวเข้าที่ก่อนนะฮะเข้ากับโต๊ะใครโต๊ะมันนะครับ
ขอโทษค่ะ
นะครับมีอะไรครับน้อง
เฮียครับ
ไม่ชอบหมอลำเลยอ่ะเฮีย
เฮียการแต่งตัวเพื่อนๆผมแนวร็อก
โอ้ตายเสียลุกหมดเลยอย่างเงี้ยมานั่งร้านอย่างงี้
ต้องร็อกใช่ไหม
เฮียเอางี้ผมขอเพลงที่กำลังแรงเลย
แรงๆเลย
หยอกหยอก
หยอกหยอกจัดไปเลยครับหยอกหยอก
หยอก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 เฮ้ยเฮียเพลงเนี้ยโคตรมันเลย
เพลงอะไรวะ โอ๊ย
เดี๋ยว
อะไรกัน
เดี๋ยวเพลงอะไรอ่ะ
หยอกหยอก
เฮ้ยปิด
ปิดไปแล้ว
พี่จุมา
ไวเลยเพลงเนี้ย
ล็อกดีกว่า
ล็อกเหรอได้เปลี่ยนไปล็อกเปลี่ยนไปล็อกล็อก
เฮ้ยมันไปเฮ้ย
หมูกระทะชาวล็อกไปเฮ้ย
ดีกว่าครับหมอลำหมอลำ
เต็มจบชาวล็อก
หมอลำใช่ไหมโอเคหมอลำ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 
โอ้ พี่ล็อกดีกว่าล็อก
ล็อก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 
ล็อกดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวของพวกกู
หมอลำไปรุ่นเลย
ไปนั่งเลย
โอ๊ยผิดเพลงเลยมึงเห็นไหม
หมอลำหมอลำจัดหมอลำหมอลำ เดี๋ยวนี่หมอลำของเขาหมอลำของเขา ของเขา
โอ๊ย
เดี๋ยวนะ
คนใส
ไอ้นี่ก็จะล็อกไอ้โต๊ะนี่ก็จะหมอลำ
หนูต้องการหมอลำ
เฮียไม่รู้จะเอาออกเอาใจยังไงแล้วโอ้โหมานั่งร้านเดียวกันแท้ๆแทนที่จะฟังไปก่อนเพลงนี้จบจะได้ขอเพลงใหม่นี่ขอไปขอมาเฮียก็งงเอางี้แล้วกันเน่งแม่ เอามาเลย
อะไรอะคะเฮีย
ลำโพงบลูทูธสตาร์เวล
โอ้
อ่ะเอ็งเอาไปฟังให้หนำใจนี่แหละอยากฟังเพลงอะไรก็จัดไปเลย
ครับ
รับไปเนี่ยฟัง ไม่ได้กินเหล้าเมาอะไรเนี่ย
เสร็จตอนนี้ขอพัก5 นาทีอ่ะ
นี่นะ
แม่โกรธมารับโชค
คนละตัวลำโพงบลูทูธสตาร์เวลอยากฟังเพลงอะไรเปิดฟังเอง
เอาดังสุดเลยค่ะ
เอาดังสุดเอาดังสุดเลย
เปิดแล้วดังเปิดแล้วดังโยกหัวสะบัดหัวสะบัดหัวไปสะบัดหัว เฮ้ยพี่ไหนพักสะบัดหัวไปโยกไป โยกไป
โอ้ย พี่น้อง
ไอ้หนูใช่ไหมลูก
เพื่อนเป็นอะไรเพื่อนเป็นอะไร
เพื่อนหาย
ไป พากูมานั่งร้านเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แม่ชุดนี้เสียงดังจริงๆนะ ลำโพงบลูทูธสตาร์เวล
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ